สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับของลาวพัฒนานะครับ ประจำวัน พุธนะครับที่ ยี่สิบสอง นะครับพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับแอดก็จะให้เลขเด่นนะครับ เลขเด่นก็จะมีอยู่ที่ศูนย์นะครับ กับเจ็ดนะครับ เด่นที่ศูนย์รองเจ็ด จับคู่นะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดแปด ตัวกันอยู่ที่หนึ่งสองนะครับ กันเบิ้ล หนึ่งหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดนะครับ เลขสามตัวนะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ด สองศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เจ็ดนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับและก็ขอให้พรให้พี่ๆน้องๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับเฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางลาวพัฒนานะครับประจำวันพุธที่ ยี่สิบสองนะพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับและก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ